คุณไทยกรพงศสุวรรณโพสตเมื่อวันที่2สิงหา2568ทหารขเขมรโชว์การรวมกำลังพลใกล้ชายแดนไทยอีกรอบหลังการสู้รบช่วงวันที่24-28ถึงกรกฎาคมจบลงฮุนเซนฮุนมาเนตออกคำสั่งให้ทหารขเขมรจัดกำลังใหม่แล้วเคลื่อนกำลังไปที่ชายแดนไทยอีกครั้งคาดเตรียมสู้รบครั้งใหม่หลังวันที่7สิงหา256 แ <8. S 2> พี่น้องผู้รักชาติปกป้องแผ่นดินที่เคารพทุกท่านครับสิ่งที่จะนำเสนอในเวลาอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านั่นคือคุนเซนจะทำอย่างไรกับประเทศไทยภารกิจวันนี้เป็นภารกิจ ขับไล่รัฐบาลใส่ศึกและนักการเมืองขายชาติพฤติกรรมที่เห็นชัดที่สุดไม่ต้องลากยาวเพราะอาจารย์แก้วสันกับขวัญสวงได้อธิบายหมดแล้วเหตุการณ์ในวันที่24กรกฎาคม ขมิมยิงใส่ทหารไทยเวลา8นาฬิกา20นาทีหลังจากนั้นมีนักการเมืองขายชาติบางคนอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลโทรไปสั่งแม่ทัพภาคสองว่าให้งดตอบโต้หยุดยิงตอบโต้ทหารขมิพี่น้องทั้งหลาย มันจึงเป็นที่มาที่ท่านแม่ทัพภาคสองบอกว่าท่านโทรศัพท์หายเพราะไม่ต้องการรับสายจากนักการเมืองลูกสมุนทักษิณเลวร้วายไปกว่านั้นพี่น้องทั้งหลายวันที่28ไปเจรจาที่มาเลเซียบอกว่าขอให้หยุดยิงทันทีเวลา 18นาฬิกาภูมิธรรมว่าอย่างนั้นแต่หุนมาเนตบอกว่าอย่างขอหยุดยิงเที่ยงคืน24นาฬิกาหุนเซนสั่งหุนมาเนตม,มาอย่างนั้นภูมิธรรมก็ยอมพี่น้องครับแต่ที่น่าเกียดไปกว่านั้นนี่เพื่อนเพื่อนจากสำนักข่าวกองเขารักชาติเขาบอกผมว่า มีลูกสมุนของทักษิณแจ้งไปที่กองทัพเวลาห้าทุ่มบอกให้ทหารไทยหยุดยิงก่อนเพื่อแสดงความจริงใจกับทหารเขมรให้ทหารไทยหยุดยิงห้าทุ่มเพื่อเกงงใจแสดงความจริงใจต่อทหารเขมร พี่น้องทั้งหลายแต่ที่มันอัปยศที่สุดการเจราจาที่มาเลเซียไม่เคยถามกองทัพเลยสักคำว่าลบไปถึงไหนแล้วทำตามลูกพี่บอกอย่างเดียวพี่น้องครับนี่คือเหตุ เหตุที่ทำให้ต้องเป็นตาบาปในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่เราต้องเสียแผ่นดินไทยบริเวณปราสาทตาควายให้กับขเมรเพราะมันไปหยุดยิงโดยไม่ถามกองทัพเลยแม้แต่คำเดียวบันทึกไว้ว่า ในแผ่นดินราชการที่สิบรัฐสมัยของพระอ,องค์ท่านมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลมีนายกรัฐมนตรีชื่อนางแพทองทานชินวัตรมีรักษาราชการนายกรัฐมนตรีชื่อภูมิธรรมเวชยาชัยไอ้พวกนี้ ทำให้เสียแผ่นดินในราชการที่เซฟต้องเอาชื่อพวกนี้ไปสลักไว้ในหนังหมาขี้เลือนครับพี่น้องทั้งหลายพี่น้องครับแล้วหุนเซนจะทำยังไงวันนี้คนที่พนมเป็น กำลังมาชุมนุมแล้วก็เรียกร้องต่อหุนเซนเพราะหุนเซน,นประกาศว่าทหารของกัมพูชาเสียชีวิตห้านายแต่ยังหาไม่พบอีก6ก4 9นายไม่รู้ทหารขเขมรหายไปไหน ญาติพี่น้องของทหารเขาก็มาเรียกร้องว่าไอ้หุนเซนมึงเอาทหารขเขมรไปไหนวะพี่น้องประโยคที่ดังบริเวณอนุสาวรีย์สันติภาพกลางกรุงพนมเปเขาลร้องว่าเด้งอะหุนเซนเด้งอะหุนเซ,น,น,เซนแปลเป็นภาษาไทยว่าหุนเซนออกไป หุ่นเซนออกไปหุ่นเซนออกไปพี่น้องครับคนขมรนเขาก็รู้ว่าวันนี้หุ่นเซนกำลังทรยศต่อประชาชนชาวขมรนเช่นเดียวกันคนไทยก็รู้ว่าตระก,กูลชินวัตรทักษิณแพ้ทองทานทรยยศต่อไป ทรยศต่อคนไทยทำตัวเป็นไส้ซึกมีนิสัยสันดาลขายชาติพี่น้องทั้งหลายครับวันนี้เขากำลังสะสมอาวุธเพื่อที่จะเปิดสงครามกับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง เพราะเป็นทางลอดทางเดียวของระบอบหุ่นเซนไม่อย่างนั้นคนคเขมรจะไปล่กคอหุ่นเซนมาแขวนคอประจานกลางกุงพนมเป็นจึงต้องทำสงครามกับไทยหุ่นมาเน็ตติดต่อไปที่สหรัฐอเมริกาขอเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ของสหรัฐอเมริกาชื่อนายพีทเฮ็กเซลให้รีบมาเยือนกรุงพนมเปญแล้วจะทำสนที่สัญญาระหว่างกองทัพขมรกับกองทัพสหรัฐอเมริกาว่าใครเป็นศัตรูกับขมรเป็นศัตรูกับสหรัฐใครเป็นศัตรูกับสหรัฐเป็นศัตรูกับขมร หลังจากเซ็นสัญญาจบพี่น้องทั้งหลายฮุนเซนจะสร้างสถานการณ์และจะเปิดสงครามกับประเทศไทยอีกครั้งหนึง่งพี่น้องครับไอ้คนที่มันเป็นเผด็จการนั้นมันไม่ได้คิดถึงพี่น้องประชาชนดังนั้นผมอยากจะฝากไปถึงพี่น้องชาวแคมป์ เหมือนคนไทยคนขมเขมรก็กำจัดระบอบหุ่นเซนคนไทยก็กำจัดระบอบแพททองทานและทักษิณพี่น้องครับทำพร้อมกันทั้งสองประเทศแล้วเราจะอยู่กันอย่างสันติสุขมีสันติภาพถาวรตลอดไปครับพี่น้องทั้งหลาย สุดท้ายพี่น้องภารกิจที่สำคัญที่สุดต้องให้กำลังใจกองทัพไทยให้กำลังใจทหารไทยให้เตรียมพร้อมเพื่อเอาแผ่นดินที่ขเขมรยึดไปบริเวณปราสาทต,ตาควายกลับคืนมาให้คนไทยเพื่อไม่ให้ตาบาปนี้ มันอยู่ชั่วลูกชั่วหลานว่าตะกูลชินวัตรพักเพื่อไทยทำให้เสียแผ่นดินทหารไทยคนไทยจะเอาแผ่นดินนี้กลับคืนมาให้เป็นของคนไทยทุกคนครับพี่นอ้อง